คอลเซ็นเตอร์ไทยแลนด์สวัสดีค่ะ <laughs> แน่ๆคิดถึงละสิ หายหน้าหายตานานใช่ไหมคะ เนื่องจากดิฉันโดนกระทรวงเวทมนต์สั่งพักงานค่ะ <laughs> เมื่อบ้านเมืองมีภัยเราต้องจับมือกันรบบ้านเมืองสงบเราค่อยรบกันเองนะคะ สโลแกนเดิมค่ะ <laughs> อ่าตามที่ดิฉันโดนสั่งพักงานที่ฮอกวอตส์นะคะ ดิฉันไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไรเลยค่ะ อ่าแล้วดิฉันจะติดตามข่าวสารได้จากอ่าหน่วยงานไหนคะ อ๋อ จากนายกรัฐมนตรีนะคะ อ๋อ นายกของเรานี่เอง สักครู่นะคะ อ่า เนื่องจากดิฉันโดนพักงาน โอ้ โดนว่าซั่น <laughs> เนื่องจากดิฉันอ่าได้พักงานนานไปหน่อยค่ะ หาข้อมูลไม่เจอค่ะ อ๋อ อ๋อ เจอแล้ว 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 อ่า สวัสดีค่ะท่าน ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงคะ อะอะขออภัยนะคะ ดิฉันต่อสายผิดเหรอคะ อ่า แล้วดิฉันเรียนสายอยู่กับนายกคนไหนคะ อุ๊ย นายกเก่า เก่า เก่า นายกคนไหมคะ อ๋อๆคนนะคะ อ่า แจ้งชื่อได้เลยค่ะ สมเสร็จฮุนเซน นี่ กูว่าแล้วเสียงเหมือนเหี้ย อ่ะๆเปล่าค่ะ อ่ะ ดิฉันว่าเสียงน่ารักนะเนี่ย <laughs> สัตว์นรก ไม่ไม่ค่ะ ดิฉันแค่คิดอยากกินบักกะทกรกค่ะ อ่ะ ได้ๆก็ได้ๆแล้วเนาะ อ่ะสูยิ่งมาหาโคตรพ่อแนวแม่สูติบักเว้นตาไลปอบมึงเอ้ยบักผากสุบไตลงปอดมึงเอ้ยเนาะ บิดามารดาสูบ่สั่งบ่สอนติฮะพ่อแม่มึงบ่เคยสั่งเคยสอนบ่เนาะเออสัจจะบ่มีในหมู่หมาจังสูอีหลีบักภาคจี้ตับจี้ใส่จี้พุ่งจี้ลุงจี้ป่าจี้หนาจี้อามึงเอ้ยเนาะบักภาคต้มปอดชุบปอดแหล่มึงจะมันกูบ่มีคำสิดาคักซะบักภาคลงเลียดลงอย่างมึงเอ้ยเนาะ ฮัลโหลฮัลโหลเอา ว่างจะหึงละบัดนี้ แม่นกูปล่อยมันได้ยินซะบ่บุล่ะกูมาสูนแม่มึงเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เดี๋ยวกูสิโทรบอกพระอินทร์ลบมึงออกจากแผนที่จักรวาลเบิ่ง <laughs>